เด็กมปลายเนาะความฝันฉันจะได้เล่นหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วโอเคเท่าไหร่ครับ สองหมื่น บาท
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยครับไมค์เคยวิ่งตามล่าความฝันนะครับนั่นคือการเป็นนักแสดงแล้วไมค์เนี่ยก็จะเป็นจริงๆครับซึ่งไมค์เนี่ยเคยผ่านงานแสดงมาหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นโฆษณาละครซีรีส์หนัง เอ็ม วี เรียกได้ว่ากวาดเรียบทุกวงการเลยเริ่มมาตั้งแต่ตัวประกอบครับจนได้เป็นตัวหลักซีรีส์ตัวหลักเรื่องแรกครับได้มีโอกาสเล่นกับพี่วอร์ วนรัตน์นะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเนี่ยรู้จักไมค์มากขึ้นครับจากเด็กต่างจังหวัดธรรมดาคนนึงเนี่ยมาเป็นนักแสดงได้ยังไงตามล่าความฝันเนี่ยจนเสียเงินหมดตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยใครจะรู้ว่าการเป็นนักแสดงครับไม่ต้องเสียเงินค่าสมัครด้วยซ้ำคลิปนี้เนี่ยมันก็จะมาแชร์ประสบการณ์ครับการเป็นนักแสดงสำหรับใครที่อยากทำตรงนี้มาดูกันว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วหน้าตาจำเป็นไหมแล้วทำไมถึงไม่ได้เป็นนักแสดงต่อมาฟังกัน
สวัสดีครับมาเจอกับไมค์ในไมค์รู้ไหมชี้นะครับผมในเทปนี้นะครับไมค์จะพาทุกคนนะครับไปชี้เส้นทางการเป็นนักแสดงดึง เบง ไม่เป็นไรอะก็หลายคนนะครับจะรู้บ้างนะครับว่าไมค์เนี่ยเคยเป็นนักแสดงมาก่อนเนาะซึ่งมันต้องบอกก่อนครับว่านักแสดงกับดาราเนี่ยครับแตกต่างกันนะนักแสดงคือคนที่เข้าไปสวมบทบาทในบทบาทต่างๆนะครับผมส่วนดาราครับดาราเนี่ยครับจะเริ่มต้นมาจากนักแสดงเหมือนกันแต่ว่าเริ่มมีชื่อเสียงแล้วก้าวไปสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์เช่นแบบณเดชน์ญาญ่าหมากปริญอะไรเงี้ยครับผมจะอยู่ในกลุ่มของซูเปอร์สตาร์ เขาบอกครับว่านักแสดงนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ไมค์เนี่ยอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กเรียกได้ว่าเป็นความฝันคุณครูถามว่าอยากเป็นอะไรครับนักแสดงครับอยากเป็นดาราอ่าต่อไปอย่างนี้ถามว่าเป็นได้ยังไงใช่ไหม ไมค์เคยเล่าไปแล้วแหละว่าตอนไมค์เคยมีพัฒนาการมาตั้งแต่แบบตอนเด็กตอนโตอะไรเงี้ยครับจนมาตอนมปลายไมค์ก็เริ่มโตแล้วก็มีอายุมากกว่าสิบห้าปีเนาะก็เรียกได้ว่าสามารถรับงานได้แล้วก็ถามพี่กูเกิลอีกแล้วอยากเป็นนักแสดงครับทำยังไงดีมีรับสมัครนักแสดงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่ามันมีอยู่ที่นึงเนี่ยจำไม่ได้ว่าชื่อโมเดลลิ่งอะไรนะแต่ว่าจะอยู่แถวแถวบางเขนอะซึ่งพี่อยู่ปากเกร็ดรู้ไหมว่าไมค์อะจะต้องปริ้นรูปกับใบสมัครเนี่ยครับไปหาเขาถึงบางเขนนั่งรถเมล์อะแปดบาทอะประมาณเกือบสองชั่วโมงพอรถติดไปยื่นใบสมัครปุ๊บเขาพูดกลับมาว่าโอเคครับจะติดต่อกลับนะครับ
แล้วตอนนั้นไม่กลัวเขาหลอกเหรอ
กลัวหลอกมากแต่ว่าใจสู้เลยเป็นผู้ชายมันก็จะแบบไม่เป็นไรหรอกมั้งยื่นใบสมัครเสร็จปุ๊บเราก็กลับบ้านมาเขาก็เหมือนแบบโทรมานะเพราะว่าตอนนั้นแบบไม่มีไลน์ใช่ป่ะเออไม้ไม้พรุ่งนี้ว่างไหมยังไม่ถามเลทไม่ถามอะไรเลยนะพี่ถามว่าเอาไม่ถามอะไรเลยเหรอเป็นงานแสดงใช่ไหมครับลืมลืมอ๋อใช่ใช่แต่ว่างานถ่ายต่างจังหวัดนะถ่ายที่กาญจนบุรีได้ค่าตัวเนี่ยประมาณสามร้อยบาทนะต้องออกจากบ้านเนี่ยประมาณตีสี่เดินซอยเปียกออกไปปุ๊บแล้วต้องขึ้นแท็กซี่อะแท็กซี่จากปากเกร็ดเป็นลาดพร้าวอะประมาณสองร้อยบาทได้ค่าตัวสามร้อยไม่เป็นไรฉันอยากออกจอทีวีนั่งรถตู้จากลาดพร้าวไปกาญจนบุรีประมาณ
ว่างครับ
สองถึงสาม ชั่วโมงมั้งถึงกองถ่ายประมาณแปดโมงถึงปุ๊บมาถ่ายปกติเรื่องแรกคือเรื่องโกจ๋าป่านะโกภาคเจ็ดไปเจอเสือเลยจ้ะคือไปรอคิวอ่ะไม่นานเล่นซีนเดียวซีนที่แบบเสือมาวิ่งวิ่งขึ้นต้นไม้ปีนต้นไม้เกาะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายประมาณไม่ถึงชั่วโมงจบกลับบ้าน แต่เราไม่กลับทันทีเราต้องกลับพร้อมนักแสดงอื่นๆตอนเย็นแปดโมงถึงหกโมงเย็นนะอยู่ในป่าแล้วแบบโทรศัพท์ก็ไม่มีอ่ะแล้วกลับบ้านมาปุ๊บรถเมล์หมดที่ไปกลับสองร้อยกว่าห้าร้อยกว่าบาทค่าตัวสามร้อยบาทไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้ connection ไงอ่ะเคยเจอหน้าเราแล้วเออนักแสดงแบบโอเคเป็นตัวประกอบอะไรเงี้ยก็อย่ารับงานต่อไปได้นี่ก็จุดเริ่มต้นการเข้าสู่วงการมันจะเข้าเข้าสู่วงการบอกว่าเป็นตัวประกอบใช่แหละ ละครซีรีส์ เอ็ม วี หนังโฆษณาก็ถามว่าความแตกต่างอ่ะถ้าเห็นชัดเจนเลยนะในเรื่องของเงินเงินคือในวงการแต่ละวงการแตกต่างกันมากมากสุดจะเป็นโฆษณาไม่ได้มากสุดคือมันจะมีเพื่อนคนนึงก็คือเป็นเพื่อนตอนมปลายเนี่ยแหละอีกโรงเรียนนึงซึ่งเขาเป็นนักแสดงเขาเป็นคนที่ไป cast โฆษณาอยู่แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป cast โฆษณามาอะไรบอกกันนะเดี๋ยวไปด้วยอยากไปด้วยไปดูแบบเบื้องหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยไปปุ๊บก็เหมือนไปนั่งรอ cast นี่แหละแต่งนงแต่งหน้าเพื่อนแต่งหน้าแล้วเรานั่งรออะไรเงี้ยแล้วก็เจอโมเดลลิ่งเขาพอดีพี่ครับสวัสดีครับผมชื่อไมค์นะครับ character ต่อไปมันตรงกับผมเลยครับเรียกผม cast ได้นะอยากลอง cast ดูเขาบอกว่าอ๋อโอเคได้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 ก็เป็นอีกหนึ่ง step ที่เราได้เข้าไปใน cast โฆษณาซึ่งโฆษณาเนี่ยเอาจริงๆนะสังเกตดีโฆษณาทุกโฆษณาไม่ได้แปลว่าดาราได้ได้เป็นนักแสดงสังเกตปะเออ เริ่มจาก Extra Extra ภาษาไทยคือตัวประกอบ ซึ่งไมค์เริ่มจาก Extra มาก่อนนะ เดินผ่านกล้องเดินผ่านไปผ่านมาแบบไม่เห็นหน้าเราเลยอะ Extra Main Extra Main คือตัวประกอบที่มีบทพูด ต่อมาเป็น Support Main อันนี้อันนี้ในวงการโฆษณาก่อนเนาะ Support Main คือตัวที่เป็นตัวรองจากตัวหลักแต่มีความเด่น พอๆกันแต่ไม่ถึงกับตัวประกอบ สุดท้ายของตัวโฆษณาคือตัว main ก็คือเป็นตัวเอกของเรื่องนี้เลยอ่ะอันนี้คือตัว main ลำดับก็คือเป็นตัวประกอบตัวประกอบมีบท support ตัวหลักแล้วก็ตัวหลักนะอันนี้นี่โฆษณาถ้าเกิดในซีรีส์ละครก็ลำดับคล้ายๆกันครับ โคตรต่างจะบอกว่าสมัยนี้คือโชคดีมาก สมัยก่อนอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไมค์ต้องใน Google อะสมัยก่อนจะเป็นการ cast งานที่ยากมากๆเราต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นก่อนนะเราต้องเจอโมเดลลิ่งเราโมเดลลิ่งปุ๊บก็จับเราถ่ายรูป แล้วก็เอาเก็บรูปนี้ส่งให้แคป casting ต่างๆ ต้องไปเดินแถวสยามที่เขาบอกกันนะเดินเข้าสยามแต่งตัวเท่ๆไปเหมือนจะมีแมวมองไมค์เคยไปแล้วก็ไม่มีแมวมองมาจุดนั้นเจอคนรู้จักปุ๊บโมเดลลิ่งเนี่ยมันก็จะมีงานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นละปัจจุบันง่ายมากแค่พิมพ์คำว่า Facebook ในกลุ่มอะสมัครนักแสดงนักแสดงปุ๊บมันจะมีกลุ่มแบบรับสมัครนักแสดงขึ้นมาเลยอ่ะเขาจะแบบมาบอร์ดงานอะไรเงี้ยต้องระวังนะเรื่องแบบบางคนอาจจะโดนลงโดนหลอกอะไรเงี้ยครับ อันนี้ peak peak มากๆไม่เคยเล่าเรื่องนี้มาก่อนเลยเว้ยการเป็นนักแสดงที่จริงอ่ะมันไม่มีค่าสมัครเป็นนักแสดงนะแต่ไมค์ด้วยความที่แบบมีความฝันตอนมปลายเงินเก็บวันละหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทมีเงินเก็บไว้มห้าหรือมสี่นี่แหละไปเจอโมเดลลิ่งหนึ่งเขาเคยมีอดีตมาเป็นผู้จัดการแบบปั้นมือทองนี่แหละไม่พูดชื่อแล้วกันมาเข้าไปฟังปุ๊บแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยมันต้องมีค่าสมัครเข้ามาในค่ายนะอย่างงานแรกเนี่ยจะจะได้ไปอเมริกาด้วยมีค่าทำพาสปอร์ตด้วยเด็กมปลายเนาะความฝันฉันจะได้เล่นหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วโอเคเท่าไหร่ครับ สองหมื่น บาท ตอนนั้นมีเงินเก็บอยู่ประมาณแบบ สองหมื่นห้าพัน มั้งเสียปุ๊บจ่ายไปใช่ป่ะตอนนั้นมีเพื่อนประมาณห้าคนหนึ่งในห้าคนนี้มีคนหนึ่งได้เป็นนักแสดงแล้วที่เหลือคือตามล่าความฝันอย่างอื่นไปหมดแล้วไม่เกี่ยวกับนักแสดงแล้วเออเนาะแล้วคนนี้เป็นซีรีส์วายด้วยไว้ไว้ถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวมันจะชวนมาออกช่องมันจะมาแชร์ประสบการณ์นี้กันเสียเงินไปปุ๊บก็เขามีการเก็บตัวก็มีการถ่ายโปรโปรโปรไฟล์อะไรเงี้ยนึกออกปะก็คือแบบทำหลับปกติไม่ได้มีอะไรหรอกมั้งจนประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนนี่แหละเก็บตัวมาประมาณนั้นช่วงปิดเทอมเขาก็เหมือนแบบให้เรากลับบ้านเพราะเราเปิดเทอมเว้ยมันติดต่อยากมันไม่มีไลน์อ่ะมันก็ต้องเหมือนโทรตลอดเลยโทรไปไม่ติดโทรไปไม่ติดเว้ยพอไปถึงปุ๊บห้องกลายเป็นห้องเปล่าห้องว่างไปเลยอ่ะคือแบบเอ้าแล้วเงินกูอยู่ไหนแล้วขาล้าอ่อนล้าแบบ ช็อกเด็กม ห้านึกออกปะเพราะงั้นครับทำอะไรควรวิเคราะห์ไตร่ตรองแล้วก็ปรึกษาที่บ้านด้วยนะครับผม นักแสดงเนี่ยเป็นงานที่ไมค์รักมากถูกปะตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมันเป็นตอนมันมันเป็นจังหวะโควิดเนาะห้ามออกจากบ้านเลยเกือบสองปีปะนักแสดงคือต้องออกกองทุกวันแปลว่าถ้าเกิดห้ามออกกองแปลว่าพี่ไม่มีงานไม่มีเงินถูกไหมก็เลยคิดได้มาว่าคนอยู่บ้านเยอะอ่ะทำ YouTube แล้วกันลองดู YouTube เลยผ่านตัวมาทำ YouTube เป็นเวลาประมาณปีสองปีอะไรเงี้ยครับพอพอทำ YouTube ปุ๊บมันเริ่มลงตัวทุกอย่างมันเริ่มลงตัวพอโควิดเปิดปุ๊บแล้วเริ่มออกกองได้เนี่ยเราก็มีเราก็มีกลับไปแคสโฆษณาบ้างนะแต่ว่ามันหายประสบการณ์ไปเยอะมากๆอะ acting เอออะไรเออเราก็เหมือนแบบไม่ได้แล้วอะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็คงไม่เหมาะกับเราแล้วมั้งอะไรเงี้ยครับ สำหรับไมค์นะไม่จำเป็นต้องเรียนนิเทศไมค์จบคณะบริหารธุรกิจมาไปเรียนการแสดงข้างนอกก็ได้เพื่อ connection เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเปิดคลาสการแสดงเนี่ยครับจะเป็นครู acting coach ตามกองละครอยู่แล้วถ้าเกิดเขาเห็นแบบแววเราเห็นว่าเราเล่นได้อย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบบชวนเราไป cast ละคร cast ซีรีส์ก็ได้ โอ้โหถ้าเกิดถามสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีคำแนะนำแต่ปัจจุบันนะอยากจะบอกว่ามีสื่อทั้ง YouTube เอ่ย ไอ จี เพจ TikTok ซึ่งต้องบอกว่าใครที่แบบไม่เคยเรียน acting เลยนะแนะนำให้ไปตาม TikTok ของครู ลูกแก้วครูลูกแก้วเนี่ยครับเป็น acting coach ตามซีรีส์ละครต่างๆแล้วก็เป็นครูที่อยู่ในสถาบันครูเงาะซึ่งไม่ครับเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ครูเงาะด้วยถ้าใครไม่มีงบอะครับก็แนะนำให้ติดตามครูลูกแก้วเนี่ยครับก็คือได้ความรู้แน่นอนอืม หน้าตาจำเป็นไหมแต่ก่อนนะเคยคิดว่าจำเป็นปัจจุบันคือแบบไม่จำเป็นมาเข้าในวงการปุ๊บโฆษณาอย่างเงี้ยทุกคนสามารถเป็นนักแสดงได้หมดเลยนะหน้าตา character โฆษณาชอบมากหน้าตาแบบไม่ซ้ำใครหน้าตาแบบมี character ที่แบบแตกต่างเนี่ยครับก็สามารถเป็นนักแสดงได้ รายได้นักแสดงนะครับมีหลายราคา rate ราคาแต่ละ rate ราคาจะแตกต่างกันยังไงครับผมส่วนใครนะครับที่อยากจะรู้รายได้นักแสดงนะครับก็พิมพ์บอกละกันเนาะเดี๋ยวมาเนี่ยมาบอกคลิปหน้าบอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันแน่นอน อาวุธสำคัญนะครับร่างกายคืออาวุธสำคัญเลยนะร่างกายเสียงแล้วก็ feeling นะครับผมจะเป็นอาวุธสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติร่างกายเราแบบเดินมาตึงแขนแบบไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยเพราะงั้นครับอาวุธสำคัญคือร่างกายเสียงแล้วก็แบบอารมณ์ ก็สุดท้ายนะครับใครที่อยากจะเป็นนักแสดงนะครับผมเนี่ยจะให้ทุกคนนะครับทำตามความฝันก่อนนะอย่าเพิ่งกลัวว่าทำไม่ได้อย่าเพิ่งกลัวว่าเราจะไม่ได้งานแสดงนะครับผมให้เราเริ่มก้าวไปอยู่จุดนั้นก่อนแล้วเมื่อเราอยู่จุดนั้นปุ๊บแล้วตรงนี้ครับจะใช่ที่ของเราหรือไม่ใช่ที่ของเรานะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมาเป็นคำตอบของเราเองนะเพราะงั้นครับเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับสู้ๆสำหรับวันนี้นะครับมันก็หวังว่าเทปนี้เนี่ยจะทำให้ใครหลายคนนะครับผมกล้าเป็นนักแสดงมากยิ่งขึ้นส่วนใครเป็นนักแสดงจากการดูคลิปไมค์ก็มาคอมเมนต์บอกไมค์หน่อยละกันนะครับว่าพี่ไมค์ได้เป็นนักแสดงแล้วครับผมในเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมก็สามารถทิ้งลิงก์ผลงานไว้ได้เลยนะเดี๋ยวมันจะเข้าไปดูในครั้งต่อไปเนี่ยไมค์จะมาชี้เรื่องอะไรเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็จากนี้นะครับผมเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้มาขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับใครเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะ